เดี๋ยวจะพามาดูเครื่องของ PCX 150 ตัวนี้นะคันนี้ครับ คันสีน้ำเงินปี 2017 นะครับ ก็ รถลูกค้าเสียงค่อนข้างดังมาก ก็เราทำคลิปตอนที่รับรถไปแล้วแต่มาดูครับตอนหลังจากผ่าเครื่องเป็นยังไง ก็สิ่งแรกที่เจอก็คือน่าจะเป็นลูกครับ นี่ตัวนี้ ลูกตัวนี้ไม่ไหวแล้ว คือเราแกะแล้วก็คือเปลี่ยนเลย อันนี้เดิม อันนี้ไม่ใช่ลูกเดิมแล้วนะ มาเป็นลูก 59 แล้ว เดี๋ยวเราจะลองขยับมาเป็นลูก 60 ดูนะว่าเสื้อมันจะอยู่ได้หรือเปล่า นะครับ จะลองดูก่อน ถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องตีกรอบใหม่ ลองดูนะ แล้วก็ทีนี้มาเป็นวาล์วครับ วาล์ว ID เนี่ยไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปลักกินที่มาเดิมๆก็เป็นปลักกินเดิม เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกินทองแดงให้ นะ แล้วก็เป็น ตัวหลักก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก้านสูบนี้ไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยนเลย แล้วก็เบริ่งซ้ายขวานี่เราก็เปลี่ยนเลย ส่วนเบ้าเบริ่งนี่เราเช็คแล้วนะครับ ยังอยู่ในสภาพค่อนข้างโอเคใช้งานได้ดีอยู่ แคมตัวนี้เป็นแคมแต่งแล้วนะ ตัวนี้เป็นแคมแต่งแล้วสปริงวงสปริงวาล์วทุกอย่างเรียบร้อยดี เซนเซอร์หัวตรงหัวเทียนทุกอย่างโซ่ timing อะไรพวกนี้ก็ยังเรียบร้อยดีนะ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเราจะไป พาลูกนะครับพาลูกแล้วก็ทำวาล์วทำก้านทำอะไรพวกนี้ก่อน แล้วก็จะลองมาประกอบดูแล้วก็จะ test ระบบน้ำมันอะไรพวกนี้ต่างๆ แล้วก็เราค่อยมาไล่ด้านข้างกันนะ ตัวชามข้างก็มีปัญหาด้วยคือทำมาแล้ว แล้วก็เฟืองท้ายอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะทำตัวเครื่องให้จบก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยลองประกอบดู แล้วก็นี่ตัวลิ้นก็เป็น ลิ้นเดิมแต่งมามีโมมีอะไรนะครับ ตามนี้เลยเดี๋ยวเราจะลองไปเอาของไปทำแล้วก็เดี๋ยวมาประกอบเครื่องให้ดูแล้วทำคลิปรอบแล้วกันว่าหลังจากประกอบเสร็จเป็นยังไงบ้าง ใครที่ มีรถนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน PCX หรือรุ่นอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถ จัดการให้ได้นะครับ ก็คือเอารถมาแล้วก็เราจะประเมินราคาอะไรพวกนี้ให้ได้ อ่ะตามมาดู PCX 2017สีน้ำเงินคันนี้แล้วกันไปคุยกัน